สวัสดีครับมาพบกันนะครับ episode ที่ 11 แล้วนะครับ ปิดท้ายของปีนี้นะครับลัคนาที่ 4 นะครับลัคนาสิงห์นะครับผมเรา เป็นสืบสันดอนย้อนอดีตชาตินะครับ ลองย้อนกลับไปซิว่าเราจะเป็นพญานาค รุ่นไหนเหล่าไหนนะครับ ก็เป็นเรื่องสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุตินะครับ เพราะว่าการที่จะแบ่งพญานาคได้เนี่ยเขาบอกว่าในตำนานของพญานาคเนี่ยเท่าที่ไปนั่งฟังมานะครับเขาบอกว่ามีสี่เหล่าด้วยกันนะครับ มีสี่เหล่าด้วยกันมีสีทอง มีสี สายรุ้งเนาะเป็นสีอื่นนะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด4เหล่าด้วยกัน แล้วก็ แต่ละเหล่าเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ของเขาต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่างตรงเนี้ยเราจะแบ่งของคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเราบอกว่าคนลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยดาวอาทิตย์อะเนาะ ดาวอาทิตย์อะเขาเป็นดาวที่แบบว่าเป็นการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบใช่ไหมครับ ผมก็เลยอ่ะมั่วเองนะว่าลัคนาสิงห์เนี่ยเขาน่าจะเป็นพญานาคแบบว่าสีทอง เนาะเป็นพวกวิรูปักษ์อะไรประมาณเนี้ยเนาะเพราะว่าพวกพญานาคสีทองเนี่ยเขาจะเป็นพวกชนชั้นสูง แล้วก็แบบว่าประมาณว่าโอปปาติกะวันนั้นติอยู่ที่ปากอะไรวะอ๋อโอปปาติกะเนาะเกิดเองได้โตเองได้อิ่มทิพย์แล้วพวกนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่ามันเหมือนกับเป็นขั้นของพญานาคเองอะไรเงี้ยเขาก็เป็นขั้นสูงนะครับขั้นสูงขั้นแบบว่าเป็นชั้นปกครองประมาณนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ลัคนาสิงห์จะได้ปกครองหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าในช่วงเวลาสิ้นปีแบบเนี้ยนะครับลัคนาสิงห์เนี่ยเขาจะมีดวงชะตาแบบไหนบ้างนะครับผม ไปดูกันนะครับในเดือนนี้มีแบ่งออกเป็น2เฟสด้วยกันอย่างที่บอกนะครับดาวย้ายตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนนะครับยาวไปจนถึงประมาณ16ธันวาเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์ที่ย้ายนะครับแล้วดาวอาทิตย์ย้ายเองก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเดือนนี้จะไม่มีตำแหน่งอะไรเลยแล้วมีดาวย้ายอยู่แค่3ดวงด้วยกันนะครับอย่างที่บอกตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับว่าเดือนที่แล้วเนี่ยย้ายไปหมดแล้วแล้วก็ไปมน กันซะเยอะไปอังคารก็มนไปพุธก็มนอังคารก็มามนที่ตรงนี้นะครับแล้วพุธก็มามนที่ตรงนี้ไปถึงปีหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณมีดาวย้ายอยู่แค่ประมาณ3ดวงด้วยกันดาวอาทิตย์เองย้ายเข้าอยู่ในเรือนของอะไรครับผมอยู่ในเรือนของสหัชชะคนรอบข้างเนาะอาทิตย์เป็นเรื่องของไม่ใช่เป็นพันธุโทษที <laughs> ไปดูอะไรนี้เนาะอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในเรือนของพันธุเป็นเรื่องของอะไรเอ่ยเป็นเรื่องของ บ้านการขวนขวายหานะครับอาทิตย์เองไม่ได้มีตำแหน่งเสียอะไรเป็นตำแหน่งที่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นก็คนลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ก็เลยต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้าน เป็นผู้ปกครองบ้านเป็นคนดูแลบ้านเป็นคนที่จะจัดการสิ่งต่างๆในบ้านของตัวเองนะครับจะแตกต่างจากในเดือนที่ผ่านมานั้นดาวอาทิตย์ของเขาไปเป็นศาสตร์ชะนั่นคือเป็นเรื่องของเพื่อนคนรอบข้างพี่น้องใช่ไหมครับแต่เป็นนิดในเดือนที่ผ่านมาก็เลยแบบอะไรก็ฉันอะไรก็กูอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปที่สิงห์หมดนะครับพอมาเดือนนี้มันเป็นความต้องการของเราละนะเดือนที่แล้วเนี่ยมันเป็นความต้องการของคนอื่นแต่เดือนนี้เป็นความต้องการของเรานะรูปแบบของ เรือนมันก็จะบอกแบบเนี้ยอาทิตย์เป็นเรื่องของการพันธุพันธุแปลว่าการขวนขวายฉันขวนขวายหาเรื่องของอาทิตย์คือการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบ บางทีฉันก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องเกี่ยวกับคนที่บ้านรายรับรายจ่ายต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับแล้วฉันเองก็อาจจะอยากจะต้องการที่จะมีงานใหม่ นะมีงานใหม่มีการเปลี่ยนแปลงงานอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมถ้าเราดูตีโกนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะบอกเลยว่า ขวนขวายไปเถอะแต่อย่าเพิ่งไปเปลี่ยน เนาะขวนขวายก็คือหาไปก่อนเนาะหาไปก่อนสมัครไปก่อนแต่ถึงเวลาแล้วไม่รู้ว่าเขาจะสัมภาษณ์เมื่อไหร่ถูกไหมไม่รู้ว่าเขาจะสัมภาษณ์เมื่อไหร่แต่ดูนะมันเป็น183มันเข้า พันธุขวนขวายหาแต่ไปมรณะและวินาศเพราะนั้น นะ ทำไปแต่อย่าไปหวังผลอย่าไปหวังผลนะครับเพราะว่ามันเข้าตีโกณรูปนี้ออกมานะครับอาทิตย์เป็นการขวนขวายหาเป็นเรื่องของการหางานหาความมีเกียรติฉันอยากหางานใหม่ เกตอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็หางานใหม่แน่นอน4อยู่กับ1รวมกันเป็นอะไรเป็นการทำสัญญาข้อตกลงการทำสัญญาข้อตกลง ใหม่ๆใช่ไหมเรื่องการงานได้ไหมจะเรื่องเงินเรื่องบ้านได้ไหมได้การทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการขายที่การขายบ้านได้เพราะว่าพันธุก็คือบ้าน พันธุก็คือที่นะครับเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาสิงห์จะทำหน้าที่ในการที่จะ ต่อรองเนาะ14ต่อรอง149ต่อรองในเรื่องของราคาเกี่ยวกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับหรือจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมได้เป็นการขวนขวายหาได้ถูกไหมแต่นี้ถ้าเมื่อกี้บอกว่าถ้าฉันจะเปลี่ยนแปลงงาน149มันพันธุอยู่แล้วแต่มันไปเจอ8มรณะและวินาศะเป็นอังคารมันแปลว่าอะไรมันแปลว่า ฉันจะพยายามเปลี่ยนแปลงแต่ฉันก็ขี้เกียจนะ อังคารไปเป็นวินาศฉันขี้เกียจนะราหูมรณะโอ๊ยอะไรวะวุ่นวายยุ่งวุ่นวายจนไม่ต้องหาถูกปะหรือการเปลี่ยนแปลงงานที่หาเข้ามามันอาจจะยังไม่ใช่อะไรที่ดีงามสำหรับคุณเพราะว่าได้งานในช่วงที่ตีโกนพันธุมรณะและวินาศะสองเรือนเสียก็ไม่ควรจะเอาถูกไหมเราก็หาไปก่อนทีนี้พอบอกว่าเป็นการขายที่ล่ะเป็นการขายที่ก็เหมือนกันตีความตรงนี้เป็นเรื่องของการขายที่การทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับที่ดินแต่ มันแบบว่า มรณะราหูเอ๊ะ ยังไงจะเชื่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางคนเป็นเรื่องของการขายที่ดินแล้ว แบบว่ามาขายของแล้วแบบว่ามาวางเอาไว้แล้ว เอ๊ะคนนี้เขาจะเช่าเขาจะเหมาจริงเปล่าวะเขาจะซื้อจริงเปล่าใช่ป่ะเราเกิดความไม่แน่ใจเป็นราหูมรณะราหูมันคือความมัวเมาใช่ป่ะมรณะมันคือไม่มัวเมาไม่มัวเมาก็คือ แอบระแวงเฮ้ยเอาจริงเหรอ ปล่อยคนนี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมให้คนนี้เช่าบ้านจริงเหรอให้คนนี้เช่าห้องจริงเหรอแล้วเปิดห้องมาไม่มีขยะเต็มไปเลยเหรอ ใช่ป่ะเดี๋ยวนี้ก็แปลกเนาะ <laughs> ทำไมค่านิยมในการที่ว่าหน้าตาดีๆขับรถดีๆแล้วเปิดห้องมามีแต่กระจัววะแม่ง <laughs> เห็นว่าเห็นข่าวว่าคือแบบว่าคุยกับเพื่อนเนาะ คุยกับที่บ้านเฮ้ยมันนอนเข้าไปได้ไงวะมีเตียงอยู่อันนึงแล้วที่เหลือมันเป็นขยะทั้งหมดเนี่ยโอ้โหสุดยอดจมูกมันทำด้วยอะไรวะใช่ป่ะเลยกลายเป็นว่าคนที่แบบจะขายห้องหรือจะให้เขาเช่าห้องเนี่ยแน่ๆอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างได้ไหมใช่ป่ะมันเป็นพันธุนะแต่เจอหน้าไอ้คนนี้เฮ้ยหรืออาจจะเป็นแบบคนต่างชาติเข้ามาเฮ้ย ให้มันจะพังหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยนะเป็นแปดมรณะได้ไหมได้หรือเป็นสามวินาศะก็คืออังคารไม่กล้าไม่ขยันก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะให้คนเขามาแบบว่าคือคนเขามาติดต่อเราแบบว่าอยากจะขายที่หรือเราอยากจะขายที่อ่ะแต่ไม่ว่าไม่ไปไม่เอาอย่างเงี้ยได้ไหมครับเนาะมันจะตีความประมาณแบบนี้นะครับการดูแล้ว <laughs> มีใครบอกว่า รู้ว่าไม่แม่นแต่ยังอยากจะดู นั่งงงอยู่ โอ้มันไม่แม่นหรอกครับผมเนาะเพราะว่ามันคือการตีความไงผมทำนายในด้านของการตีความว่ามันคนลัคนาเดียวกันเป็นแสนเป็นล้านคนมันจะแม่นทุกคนมันเป็นไปไม่ได้แต่มันต้องมีคำใดคำหนึ่งที่แบบปึ้งเข้าไปนะการดูดวงการทายหมอดูเขาก็ทายกันแบบนี้แหละครับแต่ผมไม่ได้ทายแบบนั้น โอเคป่ะผมไม่ได้ทายแบบนั้นผมทายในลักษณะที่เรียกว่าการเอาดวงดาวมาให้เราดูว่ามันเข้าในเรือนไหนอะไรยังไงและมันทำหน้าที่อะไรเราต้องระวังหรือว่าเราจะสนับสนุนเราในด้านไหน นั่นคือการใช้วิถีแห่งดวงดาวเซลมูนนะ ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยมันก็มีดาวอาทิตย์เป็นพันธุอยู่ดาวพุธดาวเกตอยู่ตรงนี้มีตีโกณซึ่งเราก็บอกว่าเฮ้ยจะย้ายงานตอนนี้อาหาได้นะแต่อย่าเพิ่งรอดูก่อนนะรอดูก่อนรอดูตำแหน่งอาทิตย์ดีๆดีไหมเช่นอย่างเช่นคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถ้าเราดูชาร์ตเนี่ย เราดูซิอาทิตย์ที่ดีก็คืออาทิตย์ที่ทับลัคนาคือลัคนาตัวเองใช่ไหมเป็นเกษตรบดีอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนสุภาพมันคือมหาอุดใช่ไหมครับอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนมหาจักรไม่โอเคสำหรับเราเพราะมันเป็นวินาศเราอาทิตย์ที่อยู่ในปัตตานีคืออุจาวิราชเนาะอาทิตย์ที่เป็นนิจผ่านไปแล้วนะครับอาทิตย์ที่เป็นประโอก็อยู่เป็นปัตตานีด้วยแฮะเอ้ยเป็นเบกี้เป็นปัตตานีอันนี้เป็นมรณะก็ไม่โอเค เนาะแล้วก็เหลืออะไรก็เหลืออาทิตย์ที่เป็นลาภะเพราะนั้นคนลัคนาสิงห์จะย้ายงานอีกทีนึงเนาะก็ในช่วงที่มันลงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เป็นปุตตะบริวารก็ได้ใช่ไหมปุตตะก็ได้เนาะเป็นปัตตนิไม่เอาเป็นปะไม่เอาใช่ไหมเป็นสุภะไปตกอุจจาวิราชไม่เอาก็ต้องเป็น กัมมะ เป็นสุภะเป็นกี้เป็นสุภะไอ้ไม่ใช่เป็นมรณะมรณะวิอุจจาวิราชไม่เอาก็ต้องเอาสุภะสุภะเป็นมหาอุดถูกไหมแล้วกัมมะกัมมะเป็นไรกัมมะได้ลาภะเป็นราชาโชค เนี่ยดูชาร์ตนี้กันเป็นหรือเปล่า เนาะวิธีการหางานวิธีการเลือกเปลี่ยนแปลงงานในช่วงไหนจะได้ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่หลายๆรอบนะครับประมาณนั้นเนาะ ผมก็สอนไปเรื่อยๆนะ ให้รู้หลักการนะบางทีก็พูดซ้ำพูดเลยแบบ ทุกอย่างมันก็ บางคนก็ไม่ได้ดูทุกคลิปหรอกนะครับเพราะนั้นแล้วทุกคลิปก็ไม่เหมือนกันเชื่อเหอะ <laughs> พูดไม่เหมือนกันเนาะ ลบใหม่แล้วอัดใหม่ก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าด้นสดอย่างเดียวนะครับไม่มีสคริปต์นะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันว่าดาวอาทิตย์อย่างที่บอกเนาะเราต้องการหางานหรือว่าเราต้องค้าขายขายที่ให้ได้โอเคนั่นคือความต้องการของเราถือว่าดาวอาทิตย์ย้ายมาก็มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของดาวใหญ่นะดาวใหญ่ที่เขาจะย้ายกันเนี่ยเขาก็จะมีดาวใหญ่ที่ย้ายนวางแค่2นวางเท่านั้นก็คือตอนนี้พฤหัสอยู่ที่ไหนพฤหัสอยู่ที่กัมมะผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือตอนนี้ทับใครทับเราอยู่เลยเพราะนั้นมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเราอยู่นะครับพฤหัสก็จะอยู่ในนวางนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ถ้าจำไม่ผิดก็วันที่7นะครับวันที่7ธันวาดาวพฤหัสถึงจะย้ายไปนวางที่7นะครับย้ายไปนวางที่7ก็จะไปตกวินาศละเพราะฉะนั้นถามว่าพฤหัสเป็นกรรมะการกระทำการเรียนรู้การใช้คุณธรรมการทำประโยชน์ต่างๆนานาที่เป็นดาวพฤหัสอยู่ในกรรมะตอนนี้สนับสนุนคุณอยู่จนถึงวันที่7มันจะไปวินาศกรรมะไปวินาศนะครับประมาณนั้นเนาะดาวมฤตยูอยู่ในเรือนนี้กรรมะเหมือนกันนะครับทำงาน50ก็ทำงานที่ไม่ได้เรียนมาหรือทำงานใหญ่ทำงานติดต่อต่างประเทศนะตอนนี้มันอยู่ในมรณะแปลว่าอะไรแปลว่างานเก่าอาจจะไม่ดีนะครับงานเก่าอาจจะไม่ดีงานที่ค้างเอาไว้ไม่ทำให้มันเสร็จมันพามาซึ่งความมรณะเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ที่จะจัดการทำงานให้เสร็จ ผมเองเวลาอันนี้ละคุยกันนะ พ่อจะหาตัวอย่างในการทำงานอะไรเงี้ยสมมติว่าเวลาเราทำงานผมทำงานเนี่ยผมก็จะทำงานแบบประมาณว่าวันนี้ต้องให้เสร็จเลยบางทีเห็นนั่งอยู่ประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่ะไปออกกำลังกายเสร็จกลับมาปุ๊บเนี่ยประมาณ5 ทุ่มเนี่ยก็เริ่มมาเคลียร์งานทั้งหมดระหว่างวันนะครับแล้วก็มานั่งทำคลิปคือบางทีเช้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันมีงานใหม่เข้ามามีงานใหม่เข้ามา บางทีเราก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเราก็แก้ไขแบบเนี้ยว่ามนุษย์อยู่กรรมะเป็นมรณะนั่นหมายความว่าเราเคลียร์งานให้เสร็จให้หมด เพื่อไม่ให้งานที่ค้างมาทำให้เกิดความเป็นมรณะอย่างเงี้ยตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างมานะครับประมาณนี้นะ ดาวเสาร์เองอยู่ในเรือนของปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับตอนนี้เสาย้ายไหมเอ่ยเสาก็จะมีการย้ายในวันที่รู้สึกจะเป็นวันที่13นะครับวันที่13พฤศจิกายนธันวานะครับก็จะย้ายไปอยู่ในระหว่างที่5นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างที่4อยู่เสาเป็นปัตตานิแต่ปัตตานิมาอลิกับเรานะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนเนาะเพราะเสาเป็นปัตตานีอาจจะเป็นหุ้นส่วนหรือคู่ครองก็ได้คู่ครองหุ้นส่วนตอนนี้มามีนวางอยู่ในเรือนอลิซะก็เลยกลายเป็นว่า แรกๆก็เดือนที่แล้วก็ดีๆอยู่ทำไมช่วงนี้แบบว่าขัดใจกันอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ต้องระวังถูกไหมเราก็ต้องระวังนะเพราะว่าเดือนที่แล้วศุกร์ก็เป็นอะไรเป็นประใช่ไหมประมาณนั้นนะครับเสาโอเคพอหลังจากนั้นก็คือจะย้ายเข้าตัวเองเลยวันที่13พฤศจิกายนวางเสาดาวจรเสาก็เท่าปัตตานีเลยการจะมีคู่ครองอาจจะใช่แต่ดาวศุกร์ทำไมมาเป็นอริวะ <laughs> จะดีแล้วหน่อยดาวศุกร์เสร็จวิ่งเข้ามาเป็นอริอีก ไม่เป็นไรยังไม่ต้องมีผัวนะอยู่ตรงนี้เป็นไปก่อนดาวราหูครับอยู่ในเรือนของมรณะโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของราหูใช่ไหมครับเรื่องของประจำเดือนผิดปกตินะเด็กๆอาจจะประจำเดือนผิดปกติพอแก่แล้วประจำเดือนอาจจะไม่มี เนาะพอราหูวิ่งเข้าไปหามันน่าจะอยู่อย่าหวังว่าประจำเดือนจะมีเลย เนาะประมาณนั้น เงินก็ไม่มี ราหูตกอยู่ในเรือนของมรณะแล้วนวางเขาอยู่ตรงไหนครับนวางเขาอยู่กระดุมพระแสดงว่าราหูเป็นมรณะแล้วมามีความสัมพันธ์กับ กระดุมพระนั่นแปลว่า ปัญหาเรื่องสุขภาพดูดเงินเราออกไปเพราะราหูที่อยู่ในเรือนของกระดุมพระนั้นคือราหูล้วงทรัพย์ราหูมรณะคือต้นเหตุของความเป็นมรณะของราหูโรคภัยไข้เจ็บต่างๆทำให้เราเสียทรัพย์หรือความที่ไม่มีไหวพริบในการทำงานราหูก็ทำให้เราเกิดการเสียทรัพย์หรือราหูแปลว่าลดการเดินทางเป็นมรณะลดเสียก็เสียเงินอยู่แล้วจบนะครับเพราะฉะนั้นดาวใหญ่4ดวงจะทำหน้าที่แบบนี้ดาวอังคารไม่ต้องพูดเนาะเพราะว่าดาวอังคารเองก็วินาศก็ไม่กล้าไม่ขยันดาวพุธเองอยู่ในเรือนของพันธุก็พยายามขวนขวายหาที่จะพูดเรื่องเก่าๆพูดเรื่องเดิมๆอะไรแบบนี้เกตพันธุก็ไปทำบุญกับคนที่บ้านหรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบต้องช่วยเหลือคนในบ้านมีเรื่องปัจจุบันทันด่วนเกิดขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะศุกร์ไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็เป็นเรื่องของการเงินความรักตามมาทีหลังนะครับแล้วศุกร์รู้สึกจะเป็นศุกร์มหาจักรใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเป็นศุกร์มหาจักรอยู่นี่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นศุกร์มหาจักรอยู่นี้ที่ราศีธนูนะครับก็เป็นปุตตะก็มีเรื่องของการเงินและความรักเข้ามาพอย้ายเข้าไปในเฟสที่2ก็คือวันที่4 4 กับ 5 เนี่ยคือเฟส2นี่แหละเพราะวันที่4เนี่ยดาวเกตย้ายนะครับดาวเกตย้ายเข้าอยู่ในเรือนของราศีตุลนะครับเป็นเรือนอะไรครับเป็นเรือนสหัชชะนะครับเป็นเรือนสหัชชะก็คือเรื่องของคนรอบข้างเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนรอบข้างเข้ามาช่วยเราหรือเราไปช่วยเหลือคนรอบข้างนั่นเองนะครับแล้วก็พอมาวันที่5พอวันที่5ปุ๊บเนี่ยดาว ศุกร์ก็ย้ายไปอยู่ในเรือนของอลินะครับดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในเรือนของอลิก็ถือว่าดาวศุกร์ดวงนี้ไม่ดีละนะเพราะว่าจากที่เป็นปุตตะมหาจักรตอนนี้กลายเป็นอลิความรักและการเงินมีรักมีเงินก็ต้องระวังในการใช้จ่ายยิ่งช่วงปีใหม่ด้วยใช่ไหมก็ต้องจ่ายแหลก แหกกระเป๋าตังค์ นะประมาณนั้นนะครับก็ไปอยู่ในเรือนอลินะความรัก เรื่องของการเงินนะครับก็ต้องระวังไว้ ประมาณนี้หมดละมีแค่นี้จริงๆทีนี้คนลัคนาถามว่าคนลัคนาสิงห์มีสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับ เขามีจตุสไดครับ เพราะว่า สิงห์ไม่มีลัคนา สิงห์ไม่มีดาวแต่เอาตัวเขาเป็นต้นขั้วเพราะฉะนั้นเขาจะทำการจตุสไดเกิดขึ้นได้ลัคนาอื่นทำไม่ได้นะครับลัคนาพิจิกทำไม่ได้นะครับลัคนา กุมก็ทำไม่ได้ลัคนาพฤษภก็ทำไม่ได้เพราะว่าคุณไม่มีดาวที่อยู่ตรงนี้นะครับนอกจากว่าในดาวเกิดคุณมีก็เอาดาวเกิดนั้นมาทำจตุสไดกันนะครับจตุสไดของคนลัคนาสิงห์เนี่ยเขาบอกว่า พยายามจะพูดจะเจรจา ทำการค้าพยายามที่จะหางานทำสัญญาข้อตกลงต่างๆนานาในเรื่องของที่บ้านรับผิดชอบดูแลในเรื่องของที่บ้านแต่มันก็เหนื่อยแต่มันก็หนักเพราะว่าเสามาเป็นปัตตานีแต่ยังไงล่ะแต่ยังไงฉันก็ต้องทำเนาะฉันอาจจะต้องทำในสิ่งที่ฉันไม่ได้เรียนรู้มาฉันเองอาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถฉันอาจจะต้องแบบว่าวางแผนเป้าหมายในชีวิตของฉันให้ได้นะครับทีเนี้ยไอ้ตัวที่มันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันคือ570นะ ไอ้ปรากฏว่าสิงห์บอกกูไม่มีก็ดีกว่าไหม <laughs> คนอื่นเขาไม่มีเขาก็เลยไม่มี570ยิงเข้าหาตัวเองพอสิงห์มีอาจารย์กูไม่เอาค่ะเนาะ ไม่เอาก็ไม่ได้เขาแถมมานะครับของมันแถมมานะเพราะฉะนั้น570คือเรื่องการบาดเจ็บสูญเสีย การพัดพรากนะครับ10คือเรื่องของ14คือเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงมันยังดีที่มันมี14เข้ามาช่วยถ้า14ไม่อยู่มันเหลือแต่570เนี่ย ถ้าสมมติ0ไม่อยู่นี่เนาะไอ้สองตัวนี้ไม่แม่ กลายเป็น570เพียวๆเลยนะครับอย่างเงี้ยน่ากลัวนะอย่างเงี้ยน่ากลัวเพราะว่ามันเข้าส่งถึงลัคนาเลยนะครับอันนี้มันเป็นตีโกณ ส่งเสริมตรีโกณ ส่งเสริมนะครับตรีโกณส่งเสริมเพราะนั้นมันก็ส่งเสริมจากการเจรจาค้าขาย ความเหน็ดเหนื่อยการใช้ความรู้ความสามารถใช้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือก็จะทำให้เราดีขึ้นส่งเสริมตัวเราแต่ในทางกลับกันเนาะเราก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของ ผู้ชายและผู้หญิงที่มีอายุในบ้านเราต้องพยายามเป็น1-4เป็นผู้นำเราต้องพูดบางทีเรารู้นะ ว่าพ่อแม่เราเนี่ยอาจจะดื้อใช่ไหมเราโอ๊ยอย่าทำอย่างงู้นอย่าทำอย่างนี้อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเนาะนี่ไง1พันธุไงเราก็ต้องเป็นคนแบบบงการวางแผนไปเลยว่า ห้ามใส่รองเท้าไปตรงนู้นห้ามเดินขึ้นบันไดเดินขึ้นบันไดต้องเกาะด้วยต้องมีคนเดินตามด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยครับวิธีการใช้ดาวเนาะผมอธิบายให้มันเห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาสิงห์วันนี้คุณมีดาวที่เสียหายอยู่แค่ดวงเดียวคือดาวศุกร์เนาะ ดาวศุกร์กับดาวสามสามนี่มันยืนพื้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันมีดาวศุกร์ดาวสามแล้วก็ดาวแปดสามดวงนี้ที่เสียหายอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงที่ดาวย้ายเนี่ยนะครับดาวหนึ่งย้ายถือว่าดาวหนึ่งย้ายดีนะอาทิตย์ย้ายออกมาเป็นพันธุนะถือว่าดีดาวเกตย้ายเข้ามาเป็นสาชะถือว่าดีนะครับแต่ดาวศุกร์ย้ายมาเป็นอริถือว่าเสียนะครับประมาณนี้เนาะไพ่ของคนลัคนา สิงห์ไพ่ได้ออกมาคือ Eight of Cups นะครับ Eight of Cups อาจจะได้รางวัลแห่งชีวิตก็ได้อาจจะได้รางวัลบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตเอ๊ะรางวัลจะมาจากไหนก็คง6ได้ไหม6ปุตตะได้ไหมอาทิตย์ได้ไหมได้นะได้จากหลายดาวเลยนะครับก็ keyword ของคนลัคนาสิงห์ในเดือนนี้โดยไพ่บอกว่า Eight of Cups ครับ1ถ้วยก็ ลุ้นกันนะครับสวัสดีครับ